สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Friday Top List
เพลงฮิตปาร์ตี้ค่ะ กลับมาอีกแล้วศุกร์นี้สัปดาห์นี้นะจ๊ะ น้องจ๊ะโอสวัสดีนะคะ ทักทายกัน
สวัสดีค่ะดีเจส้มโอ
ศุกร์นี้ก็มีความสนุกสนานมาฝากกันเช่นเคยนะคะศุกร์นี้มาเริ่มต้นจากทางพี่ส้มโอกันสักหน่อยนะสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยน้องจ๊ะโอเนี่ยได้แนะนำเพลง
ถูกต้อง ค่ะ
Money ของน้องลิซ่า Blackpink นะคะ สัปดาห์นี้พี่ก็มี Money เหมือนกัน
เฮ้ย
แต่ว่าเป็นเพลงชื่อว่า Money Honey นะคะ เพลงนี้เนี่ยร้องด้วย
อ่า
3 คนนะ ก็จะมีหนุ่มแรปเปอร์ 2 คนก็คือพี่กอล์ฟ Fucking Hero นะคะ URBOYTJ แล้วก็พิเศษเลยเขาดึงน้องมินนี่วง G Idol นะ ที่โด่งดังมากเหมือนกันก็เป็นอีกหนึ่งศิลปินคนไทย
อ่า
ที่ไปเป็นศิลปินที่เกาหลีใต้นะคะ ดึงมา featuring กันนะคะ
อืม
ซึ่งเพลงนี้พอกดฟังปุ๊บน้องจ๊ะโอมันมีกลิ่นอายความเป็นกามิกาเซ่
เออจริงจริงจริง
น่ารักใส่กรุบๆกันเนื้อเพลงก็ประมาณว่าแบบ
อันนี้จริง
Money Honey ก็คือน่าจะเลือก Honey ไม่ได้เลือก Money ในเพลงนะคะแต่ว่าถ้าเป็นเรา
เหรอคะอ่าแล้วถ้าเป็นเราเราเลือกอะไรคะพี่ส้มโอ
เลือก Money ก่อนนะคะ Honey เดี๋ยวเราว่ากัน
<laughs> อ่ะเรามาฝั่ง TikTok Hits กันบ้างซึ่งเพลงนี้เนี่ยหลายๆคนถ้าเกิดว่าหลายๆ
น่ารักน่ารัก จ้า
TikTok ต้องเจอบ้างนะคะ อาจจะแบบเอ๊ะไม่ค่อยคุ้นกับชื่อเพลงเท่าไหร่ เพราะตอนแรกก็ไม่ได้รู้ชื่อเพลง แต่ร้องได้แน่นอนเพลงนี้ มันชื่อว่า Touch Down to Cause Hell นะคะ หลายๆคนแบบเพลงอะไรอ่ะ มันร้องอย่างนี้ ถ้าร้องไปทุกคนต้องออกแน่นอน เปล่าเปล่าเปล่า
อืม
เปล่าเปล่าเปล่าร้องได้แค่นี้แหละทั้งเพลงอ่ะ
คุ้น
เต้นง่ายๆ มันเต้นแบบเบาๆเองนะ
สักหนึ่ง
เปล่าเปล่าเปล่าจึงจึงเปล่าเปล่าเปล่าเออ
สนุกสนานกันเช่นเคยนะ2เพลงกรุบๆในวันศุกร์แบบนี้นะคะ กับเรา2คนกันด้วยนะคะ ก็ฝากติดตามกันได้นะคะ ก็กับดนตรีสีสันทุกๆช่องทางเลย หน้าปัดวิทยุเอ่ยแอปพลิเคชัน JOOX ด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องนะคะ Facebook ด้วย TikTok ด้วยนะคะ ได้ทุกช่องทางเลยจ้า
ใช่ จริงๆเนี่ยที่เราแบบว่าถ่ายทำกันไปเนี่ยติดตามกันได้นะคะ ทั้ง Facebook YouTube TikTok เราปล่อยกันหมดทุกๆวันศุกร์
ก็คือเหมือนคล้ายๆคล้ายๆกับการปล่อยผีทุกวันศุกร์ <laughs> ก็คือปล่อยเราออกมาเหมือนกัน
ว่าไปนี่ก็คือใกล้ฮาโลวีนแล้วนะคะ ก็ใกล้ถึงเวลาของเรา
ใกล้แล้ว
<laughs> โอเค สัปดาห์หน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะน้องจ๊ะโอ
ลาทุกท่านไปก่อนแล้วนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Pretty bitch, I'm tryna hit her with that bow, bow, bow. Can't catch me slipping, I'm a